ช่วง Madame Tuang Cuisine สนับสนุนโดยบริษัทโกลเด้นไนน์จำกัด ผู้แทนจำหน่ายคิชเช่นเอทในประเทศไทย ผลิตภัณฑ์นมตรามะลิ
ช่วง Madame Tuang Cuisine วันนี้ขอเสนอเมนูเต้าหู้ญี่ปุ่นผัดผงกะหรี่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอาเต้าหู้ญี่ปุ่นนี้ละค่ะตัดให้เป็นลูกเต๋าโตๆค่ะโรยเกลือลงไปบนเต้าหู้ของเราเล็กน้อยก่อนค่ะเราใช้แป้งสาลีค่ะจะเป็นแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปก็ได้ค่ะคลุกให้แป้งเกาะบนเต้าหู้ของเราแบบบางๆค่ะน้ำมันอุ่นพอร้อนค่ะใส่เต้าหู้ลงทอดเลยค่ะ ในระหว่างที่รอเต้าหู้ทอดจนเหลืองนะคะเรามาเตรียมวัตถุดิบส่วนผสมอย่างอื่นค่ะก็จะมีหอมใหญ่ค่ะเราจะหั่นแล้วก็ซอยตามทางยาวนะคะแล้วก็มีต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะหั่นเป็นท่อนค่ะเราจะใส่ไข่ค่ะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันน้ำพริกเผาค่ะสามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะเราผสมลงไปเลยแบบนี้ค่ะแล้วก็ตีให้พอแตกค่ะเจ้าผัดผงกะหรี่ของเราค่ะจะไม่อร่อยถ้าไม่มีตัวนี้ค่ะจะเป็นครีมเทียมพร่องไขมันตรามะลิ Professional ค่ะอันนี้เนี่ย 0% Trans Fat เลยนะคะแล้วก็ gluten free ค่ะฮาลาลด้วย HACCP ด้วยแล้วก็ GMP ต้องบอกเลยว่าขบวนการผลิตนี้นะคะถูกต้องตามมาตรฐานสากลเลยค่ะตอนนี้เต้าหู้ของเราเหลืองแล้วค่ะตักขึ้นเลยค่ะตอนนี้ได้เต้าหู้ค่ะเหลือทำซอสค่ะเราจะใส่หอมใหญ่ค่ะลงไปผัดค่ะใส่ผงกะหรี่ลงผัดค่ะใส่น้ำซุปลงเล็กน้อยค่ะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะน้ำมันหอยค่ะพริกไทยขาวค่ะน้ำตาลเล็กน้อยค่ะผัดให้เข้ากันค่ะใส่ครีมเทียมพร่องไขมันตรามะลิค่ะเมื่อผัดพอให้ซอสงวดลงเล็กน้อยค่ะก็เสร็จพอดีค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมของไข่กับน้ำมันน้ำพริกเผาค่ะต้องทำด้วยความรวดเร็วนะคะค่ะเร่งไฟให้แรงนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะก็จะได้ซอสผงกะหรี่ที่เข้มข้นค่ะใส่ผักลงไปค่ะใส่พริกชี้ฟ้าลงเพื่อความสวยงามค่ะคนให้เข้ากันแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ราดซอสทับอีกครั้งหนึ่งค่ะตกแต่งด้วยขึ้นช่ายและพริกชี้ฟ้าค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเต้าหู้ญี่ปุ่นผัดผงกะหรี่ค่ะลองทำตามตวงดูนะคะเมนูนี้ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยรับรองความอร่อยจากรายการ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบค่ะ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบ